สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเฮียอาร์มสายสเต็ปคนดีคนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลของวันพุธที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม โดยวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลทั้งหมด สี่ คู่ คู่แรกจะเป็นดินาโมบาตูมี พบลัสกาด คู่ที่สอง จา พี เอส พบ มิเกลิน คู่ที่สาม ซันปา พบ เอส เจ เค อะคาเดเมีย และคู่สุดท้ายโบตาโฟโก พบ พันไมรัส แต่ก่อนจะไปดูการวิเคราะห์ฟุตบอล ทางเฮียมีกลุ่มแจกทีเด็ดทุกวัน หากสนใจเป็นครอบครัวเดียวกับเรา สามารถแอดไลน์มาได้ที่ แอท เอ อาร์ เอ็ม แปดแปด มาเริ่มกันที่คู่แรกระหว่าง ดินาโมบาตูมี พบ โดโลเกตลัสกาด ก่อนอื่นเราไปดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมกันก่อน ด้านบาตูมีแข่ง สิบแปด นัดชนะ เก้า เสมอ สี่ แพ้ ห้า อยู่อันดับที่สี่ของตาราง ส่วนทางด้านลัสกาดแข่ง สามสิบ นัดชนะ ยี่สิบสี่ เสมอ สาม แพ้ สาม อยู่หัวตาราง เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีมกันบ้าง ซึ่งจะเป็นฝ่ายของลัสกาดที่คว้าชัยชนะไปได้หนึ่งครั้งจากหนึ่งเกมหลังสุด โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูงหนึ่งครั้ง ต่อไปเรามาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้าง เริ่มจากบาตูมีแข่งสิบนัดหลังสุด ชนะ สาม เสมอ สาม แพ้ สี่ โดยสี่นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูงทั้งสี่ ส่วนทางด้านลัสกาดแข่งสิบนัดหลังสุด ชนะ เจ็ด แพ้ สาม โดยสี่นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูงสองต่ำสอง ต่อมาเรามาดูราคาฟุตบอลกันบ้าง เริ่มจากบาตูมีแข่งหกนัดหลังสุด ชนะราคาบอลเพียงหนึ่งครั้งแพ้ห้า โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูงสามต่ำสาม ผลสกอร์ที่คาด ลัสกาดบุกชนะ หนึ่งประตูต่อศูนย์ มาต่อที่คู่ที่สองระหว่าง จา พี เอส พบ เอ็ม พี มิเคลี่ ก่อนอื่นเราไปดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมกันก่อน ด้าน จา พี เอส แข่งสิบห้านัดชนะ สี่ เสมอ ห้า แพ้ หก อยู่อันดับที่หกของตาราง ส่วนทางด้านมิเคลี่แข่งสิบห้านัดชนะ หนึ่ง เสมอ สี่ แพ้ สิบ อยู่อันดับที่สิบของตาราง เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีมกันบ้าง ซึ่งจะเป็นฝ่ายของ จา พี เอส ที่คว้าชัยชนะไปได้ สาม ครั้งแพ้ หนึ่ง จาก สี่ เกมหลังสุด โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูงสามต่ำหนึ่ง ต่อไปเราไปดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้าง เริ่มจาก จา พี เอส แข่งสิบนัดหลังสุด ชนะ สาม เสมอ สี่ แพ้ สาม โดยสี่นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูงสามต่ำหนึ่ง ส่วนทางด้าน มิเคลี่แข่งสิบนัดหลังสุด ชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ เจ็ด โดยสี่นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูงสองต่ำสอง ต่อมาเรามาดูราคาฟุตบอลกันบ้าง เริ่มจาก จา พี เอส แข่งหกนัดหลังสุด ชนะราคาบอลสองครั้งเสมอ สอง แพ้ สอง โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูงสามต่ำสอง ส่วนทางด้านมิเคลี่แข่งหกนัดหลังสุด ชนะราคาบอลสามครั้งแพ้ สาม โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูงสาม เสมอ หนึ่ง ต่ำสอง ผลสกอร์ที่คาด จี พี เอส เปิดบ้านชนะ สามประตูต่อหนึ่ง มาต่อที่คู่ที่สามระหว่างซันปาพบอากาเดเมีย ก่อนอื่นเรามาดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมกันก่อน ด้านซันปาแข่ง สิบห้า นัดชนะ สี่ เสมอ ห้า แพ้ หก อยู่อันดับที่ ห้า ของตาราง ส่วนทางด้านอะคาเดเมียแข่ง สิบห้า นัดชนะ สาม เสมอ หก แพ้ หก อยู่อันดับที่ เจ็ด ของตาราง เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีมกันบ้าง ซึ่งจะเป็นฝ่ายของอะคาเดเมียที่คว้าชัยชนะไปได้ สี่ ครั้งรวดจาก สี่ เกมหลังสุด โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูง สอง เสมอ หนึ่ง ต่ำหนึ่ง ต่อไปเรามาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้าง เริ่มจากซันปาแข่ง สิบ นัดหลังสุด ชนะ สอง เสมอ สี่ แพ้ สี่ โดยสี่นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง สอง ต่ำสอง ส่วนทางด้านอะคาเดเมียแข่ง สิบ นัดหลังสุดชนะ หนึ่ง เสมอ ห้า แพ้ สี่ โดยสี่นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง สอง เสมอ หนึ่ง ต่ำหนึ่ง ต่อมาเรามาดูราคาฟุตบอลกันบ้าง เริ่มจากซันปาแข่ง หก นัดหลังสุดชนะราคาบอล สาม ครั้งแพ้ สาม โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูง สาม ต่ำสาม ส่วนทางด้านอะคาเดเมียแข่ง หก นัดหลังสุด ชนะราคาบอล สอง ครั้งเสมอ สอง แพ้ สอง โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูง สอง เสมอ หนึ่ง ต่ำสาม ผลสกอร์ที่คาดซันปาเปิดบ้านชนะ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ มาต่อที่คู่สุดท้ายระหว่างโบตาโฟโกพบพันไมรัส ก่อนอื่นเราไปดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมกันก่อน ด้านโบตาโฟโกแข่ง สิบหก นัดชนะ สิบ เสมอ สาม แพ้ สาม อยู่หัวตาราง ส่วนทางด้านพันไมรัสแข่ง สิบหก นัดชนะ สิบ เสมอ สาม แพ้ สาม อยู่อันดับที่ สอง ของตาราง เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีมกันบ้าง ซึ่งจะเป็นฝ่ายของพันไมรัสที่คว้าชัยชนะไปได้ สาม ครั้ง โดยสี่นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง สาม ต่ำหนึ่ง ต่อไปเราไปดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้าง เริ่มจากโบตาโฟโกแข่ง สิบ นัดหลังสุด ชนะ เจ็ด เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง โดยสี่นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง สอง ต่ำสอง ส่วนทางด้านพันไมรัสแข่ง สิบ นัดหลังสุด ชนะ แปด เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง โดยสี่นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง สอง ต่ำสอง ต่อมาเรามาดูราคาฟุตบอลกันบ้าง เริ่มจากโบตาโฟโกแข่ง หก นัดหลังสุด ชนะราคาบอล สี่ ครั้งแพ้ สอง โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูง สี่ ต่ำสอง ส่วนทางด้านพันไมรัสแข่ง หก นัดหลังสุด ชนะราคาบอล สี่ ครั้งแพ้ สอง โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูง สี่ ต่ำสอง ผลสกอร์ที่คาดโบตาโฟโกเปิดบ้านชนะ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์
ส่วนใครที่ชอบคู่ไหนก็สามารถเอาการวิเคราะห์ในคลิปนี้ไปตัดสินใจกันได้เลย แต่ถ้าคอบอลคนไหนอยากตามเฮีย แอดไลน์เฮียตามมาได้เลย ในกลุ่มเฮียมีการให้ฟุตบอลทั้งสเต็ปและเต็ง รับรองไม่มีผิดหวัง เอาเป็นว่าหากสนใจแอดไลน์เฮียมาได้ทางไลน์แอดที่แสดงอยู่ที่หน้าจอตอนนี้เลย